สวัสดีครับตองเหนือเสืออาหารเมืองครับวันนี้จะนำเสนอเมนู หลู้ไข่มดส้มเอาขั้วอันใหญ่มาเขาแล้วของเคตามนัก
โอ้ย
อร่อยแน่ ได้
โอ้โห
เออโอ้
โอ้ย
โหเฮ้ยยังไงวะไงฮะ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยโอ้โหอ่ะแม่น้ำลายย้อยอึกอึกอึกกันนะ จะได้เจ้าน้ำลายปูอ่ะ โอ้ รอบนี้เราแพ้แล้ว
เดี๋ยวก่อนขอเก้าหน่อยสีห้าเพชรนะ อ่าซะ
โอ้ยน้ำลายปูเว้ย
หลู้ไข่มดส้มหรือว่ายำไข่มดส้มนั่นแหละ
อ๋อ
เอ่อคนเมืองฮ้องหลู้ไข่มดส้มวัตถุดิบหลักขาดไม่ได้เลยคือไข่มดส้มนี่
ไก่มดส้ม อันนี้ซื้อมากี่บาท
นี่ เอ้ยอันนี้ไปหาเอง
ฮะ
ไปสวายคนเดียวเนี่ย
โอ้เชื่อซื้อมา
นี่นี่นี่ดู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 นี่ยังมีแม่มันอยู่นี่นะ อ่า หลู้เนี่ยมันก็คือยำนะประกอบด้วยพริกแห้ง
ครับ
นี่เลยพริกแห้งหอมบัวหอมเตียมจะไข่ข่าแล้วก็มีมะนาวถ้าเผื่อจริงๆแล้วอ่ะไอความส้มจากมะนาวมันจะเป็นก็ได้แต่แต่แล้วสมัยก่อนเปิ้ลใส่เราเพราะว่าไอตัวไข่มดแดงว่าปัดปัดปัดไอ้ไหนก็จะเหลือแม่มันไว้หน่อยไอแม่มันเนี่ยมันจะมีรสส้ม
อ๋อ
เราเอามาทำมันยำหรือเอามาหลู้เนี่ยก็ท้องหลู้ไข่มดรสส้มคือไอตัวแม่มันเนี่ย
ครับ
ไอสีส้มๆเนี่ยคือตัวแม่อันนี้เขาเหลือไว้หน่อยนึง แต่เกาะเผื่อไว้ถ้าเกิดว่ามันรสส้มมันมาถึงก็บีบมะนาวช่วยได้แล้วก็มีตะไคร้ข่าแล้วก็มีผักไผ่หอมด้วนต้นหอมผักชีอย่างเงี้ยทั่วไปครับ
โอ้แล้วอาจารย์ข้างกันไหนอย่างนะครับ
เออนี่เหรอ
ข้างแหมน้อย
เจอนี่เหรอ
เอออันนี้นี่สุดยอดแต่ โอ้โห โอ้โห สีส้ม
อืม
แหลกแหลก
อืมเฮ้ยมีจะโคกหน่อยหน่อย
ไม่แต่ใดคิดแล้วจะโค้งใหญ่แบบเมืองใจอะ
เอาโคกอันใหญ่มาเขาแล้วของเคต่ำนัก วันวันนี้เลยเอาโคกน้อยมาเดี๋ยวได้ต่ำน้อยโคกไว้อิด
อันนี้เคล็ดลับเหรอ
บอบอบอมันยำน้อยเดียวก็โคกน้อยเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
เออ
โอเคจะได้ต่อครับ
เริ่มต้นด้วยกันนี่ มก ง่ายๆคือมกพริกมกหอมก่อน เนาะ
โอ้ไม่ได้หันมุกมือเลยเว้ย
เฮ้ยมกค่ะ
แอมไส้ครับ
ที่ไฟแช็ก
วันนี้ครัวอย่ามาดูแปลกๆครับ โอ้ย
อยู่จากแก๊สปิกนิกแล้วจากสตูดิโอใหม่ของเรานี่นะ
ครับ
เอาคั่วพริกก่อนแล้วกัน
โอ้โหตายแน่พวกพี่ห้องแอร์
อ่ะห้าหกเมตรอ่ะหกเมตรอ่ะพอละพอละนี่
โอ้ใช้ได้คู่เหรอแต่ลำเนอะ
เอาเจ็ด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 ลืมลืมลืมอันนี้เมินเมิน
ได้เนอะ
นี่เอ้ย
ใช่ไหม เอฟ ซี นี่นะ
เมตรมีเมตรอยู่ไหน พริกเจ็ดเมตรนี่เตรียมนี่
อันนี้หมกผู้อย่างนะพี่
ก็ค่อยๆมกไปนะครับมกไปกินไปนะคะ นี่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  นี่
ตายแน่มกพริกออก
โอ้ย ขว้างเอาขว้างเอาขว้าง เอาละควันมาแล้วเว้ย
อันนี้สูตรไอ้ไปได้จากใครมาเนี่ย
เปิด ยูทูบ มันนี่แก ใช่
ไม่ใช่
อีปอดนี่ไปช่วยเก็บวันนั้นน่ะเพิ่นบอกมาว่ารูปคือส้มรูปคือส้มรูปคือส้มเอาไปแง่เหีย
อ๋อ
เรื่องของเรื่องในๆก็ฟัดมันแล้วแม่มันยังอยู่ฮะน่ะเอาแม่มันออกมาให้แม่มันตัวน้อยเดียวไข่ก็น้อยเดียว
ครับ มันน้อยลงจริง
ไม่อยู่ที่เก่าเลย เลยบอกปอมาแกงลู่ดีกว่า
อ๋อแบบนี้ล่ะ
อืมเพราะว่ามันมีแม่มันนักเนาะก็ไม่ใช่เหม็นแล้วเนี่ย
เออแต่เนาะ
อืม
มันถึงแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็แต่ไอ้ชอบเมนูอ่ะข้าวไข่มดส้มมาแบบ
แกงง่าแกงใส่ผักหวานง่าหน้านี้
อ๋อ
ห้ามแกนเด้อ
มาแล้วเดี๋ยวเนี้ยจีพี่จีหอมไม่ยกแก้วมาได้หรอ
ไอ้พัก มันแกนกับพริกมาได้ก็เดี๋ยวเป็ดหอมก็บอกแกนแล้ว อ่านี่นี่ได้แล้วได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ไอ้นี่มันเก่งเฮ้ยคั่วพริกห้องแอร์มาเพิ่งแก๊สได้ตัวเอง
เนี่ยกั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้โอเค
รายการเลย
ที่เหลือหอมลงไป หอมแดง
อันนี้ก็โมกขึ้นสูงก่อนต่ำหมดเลยหรอ
แม่นแดงสักน้อยพอละ
ไอ้บูคาจะใครอะเหรอพี่
ระหว่างที่อันนี้ไปเนาะคามันนี่
อ่า
น้อยเดียวพอละค่ะ
คาที่ใส่ยังไงครับ
มันหอมมาได้น้อยเดียว
โอ้คาอ่อนนี่เลย
แม่นค่ะอ่อนๆ
แล้วเมนูไข่มดแดงที่ร้านมีขายเหรอคะ
เมนูไข่มดแดงนี่ร้านมีนะใครแค่อยากกินแกงไข่มดแดงผัดไข่แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแล้วก็มีผ้าไข่มดแดง
อ๋อ
อ่า
โอเค
ตอนนี้เมืองเมืองหน่อยลู่ไข่มดแดงคลิปนี้นะ
ครับ
ลู่ลู่ไข่มดแดงนะมันดูคนวิวนะสองแสนวิวนี่จะเอามาขายที่ร้านเลย
รายการ
จะเอาเมนูนี้ออกตัวคลิปนี้นะขอมันห้าพันไลค์ขอละ
หัวใจแล้วเนาะ
ไปไหนละ
โอ้โหห้าพันไลค์เลยอ่ะ
อันนี้มันใส่กะปิเนาะมันต้องใส่จริงๆบางสูตรก็ใส่เหมือนกันกะปิใส่ก็ได้นี่เขาอาจจะใส่เกลือแต่ละกันเนาะมันแบบอย่างให้มันคาวกะปินะมันมีหลายสูตรครับบางสูตรก็ใส่ขิงก็มีแต่อันนี้สูตรแบบเอาที่มันแบบซอยง่ายๆแล้วกันข่าจะไข่ข่าเดียวเขาจะไข่เดียวจะซอยบางๆแล้วก็ยำมาตัวเลย
โอ้เมนูนี่ก็ชักไก่เหมือนกันเนาะ
คล้ายๆผ้าเมนูนี่ง่ายมาก
แต่ตอนไปเอานี่ยากนะแกเนาะ
ตอนไม่เอาก็ง่ายก็ไม่เอาเนี่ย เอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละ ตีนะนี่
โอ
โอ้เต็มเสื้อได้พี่
ใจคักแน่คำแพงมาแล ว่าไผสิตายคือ
ง่าย
โอ้ยตัวส้มก็มีละ
อืมเอาอันนี้ออกเลยจะ
ใส่
ไอ้อันอื่นเอามาสุกก่อนไอ้หอมแดงเนี่ยมันเตื้อ
อ๋อ ใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง นี่ รอ ช่วงเวลาแกะหอมไปนะ กำแพงข้างหลังเนี่ยแบงใหม่อยู่ทาสีใหม่ขาวจั่วเลย
โล่งจ้ะ
เออถ้ามันมีโลโก้โลโก้เนาะแปะก็ดีนะกับแปะนี่นะ ปอนส่งสปอนเซอร์อย่างเงี้ยมาแปะนี่ตั้งหลังนี่กับใครแค่อยู่ตั้งหลังนี่ก็บอกเนอะ
แล้วไอ้โต้ขาวข้าให้บอกว่าเขาบอกจะลองโฆษณาให้คนพอเราขายเก่งขนาดไหน
พริกลาบต๋องเหนือ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นใน Shopee ก็มีในเพจก็มีในร้านก็มีมีทุกที่มันได้มีแค่พริกลาบนะพริกแดงก็มีเสื้อก็มีจานรองแก้วก็มีครบ มันได้จะเป็นนักกินตัวเอง นักทำอาหารตัวแล้วก็เป็นนักขายด้วยนะ
ครบทุกอย่างเลยนะ
ขายตัวครบเงินทองมันหายาก เอาอย่างมาขายก็รบกวนซื้อกัน
เอฟซีบอกว่าได้จะออกของใหม่ว่ะ
ของใหม่นี่อาจจะออกเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะออกเนี่ยอาจจะหลังเมษาเดี๋ยวเจอกันผลิตภัณฑ์ใหม่
อันแรก
อ่าบบอกเป็นของกินเรืออย่างเพื่อ อาจจะมีแพ็กเกจ
ห้าม spoil นะคะ
อ่าห้าม spoil แล้วนะ ส่งไปดาวอังคารได้อะไรเงี้ยผมเนาะ พักไปชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาชมสิ่งที่น่าสนใจกว่าไปเลย
หน้าร้อนประเทศไทยใครๆก็รู้ ร้อนจนตายอ่ะ ไปนี่ดีกว่า ร้านต๋องเหนือ ร้านอาหารเหนือในห้องแอร์ มันเย็น มันโคตรเย็น มันโคตรเย็น โคตรเย็น อร่อยสะอาดบรรยากาศดีมากันเยอะๆนะมารีบๆจองโต๊ะมาเดี๋ยวนี้มามาเข้ามา
ครับ
แน่โฆษณาไม่ได้เด้อ
<laughs>
โจ๊กไอ้กลางแดดนะ
บ่าวออฟฟิศ
แน่แล้ว
มาตำให้แล้วแล้วอันนี้รวมมาแล้วนะจากที่หมกหมกหมกรวมมาแล้วนะครับ ตามเลย
อย่า โอ้โหโต๊ะแข็งแรง
เอาไงน่ะ
ได้ก่อนนะ เออเอาเครื่องปั่นเหรอ
ไม่เอา นี่ไว้บนนี่เนาะ
ครับ
ไอ้บอกอุ้ย โอ้จะเพชรคนเนี้ยพริกเจ็ดเม็ดคนเนี้ย
โอ้พริกนักแต่พี่
ย้ำนะ พริกนะจำไว้ว่าต้องใส่เลขขี้นะครับใครมาดูใหม่ๆเนี่ยมาดูไปดู อี พี แรกๆใส่หอมแดงเข้าไป ใส่เลขคู่มันจะบัลลัมเนี่ยบอกเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ย โอ้ยโต๊ะเนาะ มันแข็งแรงกว่านี้ด้วยด้วยกว่านี้ เออ โอ้
โอ้ยใจเลยพี่
โต๊ะหมดแล้วเว้ย ดูท่าทางแล้วมันโอ้โหโอ้ยยังไงวะไงฮะ
เฮ้ย
เออ
โคกพกพาอ่ะ
ยังจะเมินแล้วเนี่ย
อันนี้พอคกมือถือว่ะ
พกมือถือ ก็ได้
พี่ก็ได้ว่ะ
โดนใส่หัวมือเดี๋ยวเก่าเห็นไหม วะ
ได้แล้วครับ
นี่มา นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับมานี่เลย นี่ขั้นตอนต่อไปยำแต่ไข่มดแดงนี่บอกเลยนะว่าถ้าจะคือส้มเอาตัวแม่มันค้างไว้หน่อยตอนเก็บมานี่นี่
ครับ มันมาคิวอะพี่
คือมันจะส้มๆไง เก่งนักไปกันนี่เอาใส่สักกึ่งนึงปอกกันเนาะ จุ๊บ
โอ้ยผมโม่อะ
โบ๊ะ วะ นี่
อ๋อเดี๋ยวค่อยเติมนี่หรอ
แล้วก็เติม
จะต่อครับ
ซอยจะไข่
โอ้จะได้กินแล้วกันเนี่ย
จะกินแล้วเนี่ย
โอ้ ง่ายเนอะ อ๋อปานนี่ขนาดเนอะ ผมบอกฝีมือซอยจะไข่บางๆนะเนาะ
นี่มันคมอ่ะ
โอ้ย เกี่ยวเหรอ
นะ
อ๋อได้อยู่เหรอ
มันปูดอ่ะเนาะหัวมันเนี่ย นิดหน่อยพออย่างนี้
อ๋อ
อืม
โรยหน้าแบบนี้เลย
โรยหน้าไปนี่
เมนูเมืองเมืองนี่ผมมีเยอะหรอ
นี่แล้วมีผักไผ่หอมด้วยที่มันดูแบบ หอมๆหน่อยนี่ ใส่เข้าไป
อ๋อ
จริงๆแล้วต้องใส่เกลือนะเกลือเกลือเกลือ
ตู้โดเรมอนเนี่ยพี่นั่นนะ <laughs> มีทุกอย่าง
ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่กะปิเนาะใส่เกลือมาหน่อย โรยเกลือหน่อยนี่
อ่า
ที่ขาดไม่ได้นะ
เออเออฝ่ายเขียวนี่คุ้นๆนะครับ
ก็ อืมก็นิดหน่อยนะฮะ
อันนี้อย่างอ่ะ
มาพอแล้วนี่
เป็นที่รู้กัน
ไอ้ที่รู้กัน ก้น อุ้ยนี่กะ
อ๋อ อ๋อมันแบบมีน้ำอย่างลู่แต่แต่อะ
หมีหมีมันคือยำนั่นแหละ
โอ้นี่ก็แสดงว่ารสชาติจัดจ้านขนาดเนาะ
โหโหเพชรขนาดเดิมเนี่ย
ไม่แปลน้ำลายย้อยอื้ออื้อขนาด ได้เจ้าน้ำลายปูอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น นี่ หอมไหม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 
ร้ายเลยโอ้อันนี้ร้ายแต่เด้อ
บีบมะนาวใส่น้อยดีกว่า
แค่ถั่วเน่าไว้ก่อนเนี่ย
โอ้ยถั่วเน่าเปิดด้า
เปิดอ่ะ
กลิ่นหอมมะนาวหน่อยดีกว่า
ปาดโอ้โห โอ้โหไหวแล้วครับอันนี้
อาซา
อันนี้น่ากินแต่
อาซา นี่แหละ
อ่ะจัดลงจานเปล่าได้เลยครับ โอ้
นะฮะ
โห
นี่นะฮะ
ตัวนี้ร้ายแต่เว้ยพี่
นะฮะ มาแล้ว นี่ ลูกไข่มดแดงนี่ ประดิษฐ์ประดอยหน่อย
มันจะ โอ้โห รอบนี้เอาแต่เด้อได้กินกันนะเด้อ
อาซา
ว้ายหลายกะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับลูกไข่มดส้ม
โอ้โหแดง
เอามาเดียวนะมดส้มมดแดงอ่ะ เสร็จแล้ว
โอเค ไปเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะแล้วจีบกันเนาะ
เอาเคลียร์โต๊ะแล้วจิ้มกันดีกว่า เรียบร้อยมาแล้วครับจะจิ้มแล้วฮะ
โอ้ยน้ำลายฟู่แต่ไอ้โอ้โหคนเข้ามาใกล้ๆ แต่นี่เว้ย มากมากจะหมด โอ้
เดี๋ยวก่อนขอข้าวหน่อยสีหน้าเพชรนะ อาซา
โอ้ยน้ำลายฟู่เว้ย
อืม อืม โอ้ยสุดยอดละ มันอยู่ในกำกำเดียวไม่มา จะไข่ก็มีพริกแกงก็มี หวานหอมก็มีหวานเต้งไข่มดแดงก็มีส้มแม่มันให้แต่ส้มน้อยไปหน่อยฮะแต่ต้องบีบมะนาวใส่หอมมะนาวด้วย
โอ้สรุปใส่มะนาวเวอร์เข้าไปได้จับพอดีอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หมอ
ใช่กันเนี่ย
อาซา
อันนี้ต้องกินกับข้าวมั้งอ่ะ
อืม อืม อืม
ค่าขนาดเราไปเอามาเนี่ย
ลูก ลูกไข่มดส้มโอ้เด็ด อ่ะ บอกเลยมันลงตั๋วมากหรือลำวะ
ตายเพราะ
โอ้ สามร้อยไปกะแค่ไข่มดส้มเนี่ย
ช่วยมาเล่นมาเล่น ตัวก็เสิร์ฟน้อยๆกะกะ
เกือบกึ่งโลหมดอะ เพราะไข่มีไข่มดส้มใหม่ๆนะลองแปลงพอ ถ้าแม่มันส้มแบบปอถึงนะบีบมะนาวเติมเลยรับรองอร่อยบีบมะนาวซ้ำลำเลยตัวมดส้มแหมมันเหมือนยำเลยอะเป็นที่มาของลูกไข่มดส้มบอกว่าเป็นของลูกกันอย่างไรแต่ว่าเนี่ยเป็นของลูก มันเห็นมีน้ำเลยห้องลูกอย่างไรอะ
หมายถึงว่ามันสดนี่หรือเปล่า
โอ้ยใส่พริกหนักไปหน่อยเฮ้ยเผ็ดเว้ย
ใหญ่ดีแต่พี่สรุปแล้วนะ
ตึงเผ็ดตึงลำอ่ะ
โอ้ยยุบมาได้
อืม
มาจุบมาแค่อยากเลยอยากไปลูกเราอ่ะ
อืมพริกจีใหม่ๆก็หอม
หอมหอมหอมมาก
อืม อ่ะ มา เรียบร้อย สรุปคือไปซ่อคนเดียวแปลงกินคนเดียวลูกไข่มดแดงไข่เอาไปแกงใส่ผักแล้วคั่วใส่ไข่แล้วให้ลองอย่างแปลงมาเป็นกับแก้มเนี่ยลองมาแปลงลูกไข่มดแดงดู ทำง่ายมาก
<laughs>
ต้องลองแปลงลำมาพูดอย่างนั้นละ เพชร
โอ้ยเพชรก็กินตีใหญ่น่ะ
เจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่าแปลงอย่างมาขายอุดหนุนตัวแล้วกันเนอะ โอ้ย ลำ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับต๋องเหนือเสืออาหารเมืองสวัสดีครับ
จบเลยบุย